โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition ที วี Show ขอส่งผลงานล่าสุดไปอีกหนึ่งลำ อ่า วันนี้เป็นคิวของหนุ่มหล่อจากประเทศ เห็นนะ ลูกค้าบอกว่าแล้วลืม อ่า จากประเทศอะไรวะกล้อง ลูกค้ามาจากประเทศอะไรเนี่ย <laughs> นะ เข้าใจว่ามาจากประเทศพระรามสามนะครับ ลูกค้าไปเซเว่นแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาจะถามให้นะคะ Tiger เก้าร้อย จี ที นี่ครับ อ่า Tiger เก้าร้อย จี ที หล่อๆ เท่ๆ รหัสนี้เป็นรหัสสายอังกฤษที่เรียกว่าคนที่ชอบความเป็น adventure แต่ยังแอบมีอารมณ์รู้สึกว่าอยากได้อะไรที่ อ่า หรูๆ นะครับ ก็ต้องมาตัวนี้เลยครับ Tiger เก้าร้อย จี ที ช่วงล่างดีมาก ต้องบอกเลยเดิมๆเลยนะ อันนี้ช่วงช่วงล่างเดิมๆนะ เมื่อกี้ผมมีโอกาสได้ลองขับทดสอบ หลังจากติดตั้งอุปกรณ์ไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องทดสอบกันหน่อยว่าอุปกรณ์ที่เราติดตั้งไปเนี่ยทุกอย่างมันอยู่โอเคไหมนะครับ ก่อนจะส่งรถให้ลูกค้า คันนี้นะครับ ยกขึ้นรถมาเลยนะครับ ยกขึ้นรถมาเพื่อมาแต่งโดยเฉพาะจัดใส่อะไรกันไปบ้าง เรามาไล่เรียงกันดูครับ กล้องกล้องนะ อย่างแรกที่เห็นชัดๆเลยนะครับ ก็คือด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ชุดหน้าชุดนี้เนี่ยแต่งเติมเสริมหน้านะครับ ใส่หน้ากากเข้าไปแล้วก็ดู adventure ขึ้นมาทันตาเห็นเลยนะ ชิ้นหน้าชิ้นนี้นะครับ เราเรียกว่าการ์ดไฟหน้านะครับ ในศัพท์ภาษาอังกฤษของตัวรหัสสินค้าของ เอส อาร์ ซี เขาเนี่ยเขาก็จะใช้ไปเป็น Headlight Guard นะครับ ตัว Headlight Guard ตัวนี้เนี่ยข้อดีของเขาก็คือเขาทำตรงรุ่นมาแล้วเนี่ย เห็นอย่างนี้เนี่ยมันสามารถที่จะดึงออกมาทำความสะอาดได้โดยการดึงนะฮะปลดล็อกออกมาจากลูกยางทั้งสี่หมุดนะครับ เพื่อดึงออกมาแล้วมาเช็ดทำความสะอาดนะครับ กันหินกัน เศษหินที่จะมาวิ่งมากระทบในระหว่างที่เราวิ่งออกเดินทางมากระทบกับชุดไฟหน้าของเรา
ต้องคลายน็อตออกด้วยนะครับ
อือหือตัวนี้ต้องคลายน็อตเหรอ
นี่ข้างล่าง
อ๋อคลายน็อตสองตัวอ่า thank you ครับพี่ก้องนะครับคลายน็อตตัวนี้สองตัวแล้วก็ดึงตัวนี้ออกนะ
ครับ
ใช่ไหมอ่าคลายน็อตสองตัวตัวนี้เล็กๆนะครับผมน็อตตัวนี้เป็นน็อตที่เป็นเกลียวในตัวอ่านี่ครับ ซี เอ็น ซี มาอย่างดีเป็นงานของ เอส อาร์ ซี นะครับไล่เรียงลงมาชุดนี้ครับนะครับ Crash Bar Crash Bar ตัวนี้เป็นงานของ เอส อาร์ ซี อีกเช่นกันนะครับ จะเป็น Crash Bar บนและก็ล่างมาในเซตเดียวกันในชุดเดียวกันนะครับ รอยเชื่อมของเขาก็จะดูมาตรฐานมาตรฐานแบบนี้เลยนี่ครับอ่า เอส อาร์ ซี เป็นสินค้าส่งออกอย่างที่ทราบกันดีนะครับ ให้ตัวประกับกันสไลด์ชุดนี้ให้มาด้วยในเซตของเขานะครับ ก็จะช่วยได้เยอะ ถ้ามองในมุมของอ่าการทำ crash test ของเขาเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าตำแหน่งนี้เนี่ย นะครับเวลาเวลารถบังเอิญว่าล้มล้มแปะล้มแปะนะครับตำแหน่งนี้ก็จะลงก่อนเขาทำ crash test มาเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ถือว่าปลอดภัยแล้วก็ ตอบโจทย์การเดินทางและการใช้งานเลยทีเดียวติดตั้งแล้วก็จะดูหนาดูแกร่งขึ้นมาเลยนะครับอีกชิ้นหนึ่งอยู่ด้านล่างครับลองลองก้มลงมาดูนิดนึงนะครับก็จะเป็นสินค้าชุดเดียวกันในคอลเลกชันเดียวกันของเขาก็คือตัวอกไก่นะครับหรือเราเรียกกันว่าเป็นแคร้งเครื่องกาดแคร้งนะครับใต้ท้องเครื่องแบบนี้ครับมาทั้งชิ้นงัดวัสดุเป็นอลูมิเนียม นะครับ ซี เอ็น ซี มาอย่างดีครับแล้วก็ตำแหน่งตำแหน่งชุดยึดของเขาเนี่ยเขาทำมาเฉพาะรุ่นนี้โดยเฉพาะตรงรุ่นนะครับแต่ถามว่า จะใส่ชุด crash bar และใส่ชุดนี้เองเนี่ยทำได้ไหมต้องมี skill ช่างพอสมควรเลยเพื่อนนะครับแล้วก็อาจจะต้องช่วยกันจับนะเพราะนั้นแล้วเนี่ยหาช่างหาร้านที่เราคิดว่าเรามาเราคิดว่ามีมาตรฐานแล้วก็เราเชื่อใจเนี่ยติดตั้งให้ดีกว่านะครับแนะนำอย่างนี้นะ อ่าถัดมาครับในส่วนของตัว ชุดปี๊บอลูมิเนียมนะครับที่ลูกค้าเลือกใช้เนี่ยลูกค้าเลือกใช้เป็นตัวปี๊บอลูมิเนียม จี วี รหัสโดโลมิติหรือชื่อย่อของเขาก็คือ ดี แอล เอ็ม นะครับตัวนี้เป็นรหัส ดี แอล เอ็ม สี่สิบหก เอ นะครับความจุ สี่สิบหก ลิตร เป็นปี๊บอลูมิเนียมที่ ทาง จี วี เขาเคลมว่าเบาที่สุดอ่าในในเลเวล สี่สิบหก ลิตรนะ เบาที่สุดเหตุผลที่เขาเบาที่สุดเพราะว่าตัว body และตัวฝาของเขาที่ตัวตัวก้นนะฮะและตัวฝาของเขาเนี่ยนะครับตัวฝาเนี่ยจะเป็นงานชิ้นเดียวเลย ขึ้นรูปชิ้นเดียวปั๊มขึ้นรูปมาเลยนะครับจะไม่มีรอยต่อที่มุม เหมือนกับคอลเลกชันอื่นๆไม่มีอ่านะครับลดน้ำหนักไปแล้วหนึ่งจุดนะครับในส่วนตัวนี้ก็จะลดน้ำหนักไปอีก นี่ครับ นี่ครับ ลดน้ำหนักไปได้เยอะเลยนะครับเป็นการขึ้นรูปชิ้นเดียวระบบล็อกเป็นระบบล็อกแบบ Quick Lock นะครับ Mono Key System ใช้กุญแจแค่ดอกเดียวแล้วก็เปิดที่จุดเดียวนะครับปลดล็อกครับ สลักเปิดฝา ทางโดโลมิติเนี่ยเขาจะมีลูกเล่นอีกเยอะเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเน็ตตาข่ายด้านในตัว cargo ด้านบนนะครับแล้วก็ภายใน inner ภายในของเขาเนี่ยเขาจะให้ตัว แผ่นรองการกระแทกมาแบบนี้นี่ครับ อ่าให้มาด้วยเลยแผ่นรองการกระแทก นะครับภายในของเขาก็จะเป็นประมาณนี้ นี่เลยปึ๊บ ใส่ล็อกเวลาที่เราจะเอาตัวปี๊บออกจากตัวรถนะครับก็คือใช้ตำแหน่งเดียวกันนี่แหละนะครับแล้วกดปุ่มล่างครับ ปึ๊บ ยกปี๊บขึ้นนิดเดียวครับแล้วถอยหลังเลย อ่านะครับอ่านี่นะครับถาดล็อกชิ้นนี้เราเรียกว่าถาดล็อกนะครับถาดล็อกชิ้นนี้เป็นอลูมิเนียม นะครับ plate อลูมิเนียมตัวนี้นะครับเป็นของ จี วี อิตาลีนะครับตัวนี้เป็นตัว Tracker จี วี อิตาลีตัวนี้เอามาวางกับตัว rack ของอ่าเก้าร้อย จี ที เลยได้ไหมยังไม่ได้ครับจำเป็นต้องมีอะแดปเตอร์อีกหนึ่งชิ้นนี่ฮะอะแดปเตอร์ชิ้นนี้อะแดปเตอร์ชิ้นนี้เป็นงานของ Panther ครับ ทำมาให้ตรงรุ่นกับเจ้าเก้าร้อย จี ที นะครับเมื่อติดตั้งแล้วมันก็จะดูมาตรฐานและแข็งแรงแบบนี้ นะครับ อ่าดูด้านล่างนิดนึงครับ จะไม่เห็นว่าจะมีเรียกว่าเหล็กปีกนกหรืออะแดปเตอร์เหล็กมาหนีบตรงนู้นหนีบตรงนี้ให้เกะกะสายตา นี่เลยนะครับอ่ะเวลาใส่ปี๊บโดโลมิติไม่มีอะไรเลยครับวางครับ เอาแบบนี้ครับปึ๊บ นี่แล้วก็กดลงเลย แรงนิดนึง ปึ๊บให้ได้ยินเสียงล็อก แล้วปิดล็อก นะครับ สำหรับ Givi และ Kappa อิตาลีเนี่ยระบบล็อก monokey ของเขาอะนะครับ ถ้า กุญแจไม่ได้อยู่ในตำแหน่งล็อกมันจะดึงออกมาไม่ได้ จะไม่เหมือนแชทนะแชทจะมองเรื่องความสะดวกสบาย Givi กับ Kappa อิตาลีจะมองเรื่องความปลอดภัยนะครับ ต้องล็อกก่อนแล้วจึงจะดึงกุญแจออกได้นะครับ ฝากันน้ำให้เรียบร้อยครับปึ๊บปึ๊บนี่ โอเคเรียบร้อยสนนราคาเซตนี้ทั้งเซต นะครับมีตัวปี๊บนะครับบอกที่เดี๋ยวติดตามนะครับตัวปี๊บถาดล็อก plate adapter อ่ามีท่อ Akrapovic ท่อ Akrapovic ตัวนี้เป็น slip-on นะครับเรียกว่า slip-on ตรงรุ่นของ Tiger เก้าร้อยคันนี้เดี๋ยวเราฟังเสียงนิดนึง
มีกัด
นะครับฮะ
มีกัดหม้อน้ำไหม
อ๋อขันมาน้ำด้วยเอ้ย thank you ครับพี่ก้องลืมตลอด ว่า เนื่องจากว่าใบนี้นะครับลูกค้าถอดจุกลดเสียงแล้วนะครับเสียงก็จะออกมากังวานกังวานประมาณนี้ นะครับขออนุญาตเบิ้ลนะ นี่คือท่อ slip-on Akrapovic ที่ถอดจุกลดเสียงและใส่กับตัว เก้าร้อย จี ที ตรงรุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า อ่าอย่างที่พี่ก้องบอกนะครับว่าเป็นกาดหม้อน้ำอีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นงานตรงรุ่นของอลูมิเนียมผลิตจากวัสดุอลูมิเนียมนะครับงานของ SRC ก็จะใส่ทั้งสองข้างแทนกาดหม้อน้ำพลาสติกของอ่าของเดิมที่ให้มากับรถนั่นเอง โอเค สนนราคาทั้งเซ็ตนะครับเดี๋ยวใส่ไว้ให้ใต้คลิปใต้โพสต์นี้เหมือนเดิมเลยนะครับขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมครับมีอะไรเดี๋ยวเราอัปเดตกันอีกทีวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ